ช่องนิยายเสียง Kummukbook ยินดีนำเสนอนิยายเสียงสุดโรแมนติก จากนามปากกาลักษณะปรีชา สลักรักไว้เพียงเรา พากย์เสียงโดยแอดออม ขอให้คุณฟังทุกคนมีความสุขกับวันดีๆ และนิยายเสียงสนุกๆได้เลยค่ะ บทที่สิบเก้า เริ่มใหม่หัวใจเดิม ไคดะได้รับผลตอบรับที่ดีดังความคาดหมาย ทำให้รับขวัญกับถิงถิง ยุ่งหัวหมุนจะเป็นลูกข่าง หญิงสาวคิดว่าตัวเองโชคดีมากๆ ที่ผู้เป็นแม่ส่งต่อร้านขายสร้อยหินให้เพื่อนเก่า เพราะเธอคงจะไม่วางใจที่จะปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงสองต่อสอง ตอนนี้ที่บ้านหลังใหญ่ มีดาหวันกับคริสมาช่วยเลี้ยงหลานทุกวัน พอผ่านมาหนึ่งเดือน บ้านข้างๆของเธอ ก็ถูกพวกท่านซื้อเอาไว้เพื่อจะได้มาหาหลานได้สะดวก คีแลนเองก็ย้ายมาอยู่ด้วย ทำให้เธอมีโอกาสได้เจอเขาในช่วงเย็นบ่อยๆ ส่วนตอนเช้าไม่เจอใคร นอกจากลูกกับแม่ เพราะเธอออกมาทำงานเช้ามาก ออฟฟิศหลักของหญิงสาว เป็นตึกแถวห้าชั้น ตั้งอยู่ในย่านที่มีวัยรุ่น คนวัยทำงาน เดินพลุกพล่านในช่วงเย็น ยิ่งเสาร์อาทิตย์ผู้คนยิ่งเยอะ นับเป็นช่วงที่เรียกว่า Lucky in Game สุดๆ ส่วนเรื่องความรักนั้น แม้จะยังไม่คืบหน้า เพราะต่างคนต่างยุ่ง แต่ก็ไม่ได้ระหองระแหงกันแล้ว ระหว่างเราไม่มีความเกลียดชังอีกต่อไป วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ยุ่งแสนยุ่ง รับขวัญออกจากร้านเกือบสี่ทุ่ม ด้วยความรู้สึกเหนื่อยและคิดถึงลูกเหลือเกิน หลังจากที่งาน เบียดเบียนวันหยุดไปเป็นเดือน เธอรอวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใจแทบขาด วันที่จะได้นอนตื่นสาย ได้เล่นกับลูกทั้งวัน เอ๊ะ คุณมาได้ไงคะ สาวที่เดินมาถึงรถ หลุดอุทานเมื่อเห็นว่าใครยืนพิงรถเธออยู่ เห็นแม่บอกว่าหลินเลิกดึก พี่เลยให้คนมาส่งที่นี่เพื่อขับรถพาหลินกลับบ้าน คนที่มารอสาวเกือบสองชั่วโมงส่งยิ้มให้ แม่เขาโทรบอกว่า วันนี้เธออาจจะกลับดึก เขาเลยให้คนรถมาส่งที่นี่เพื่อดักรอเธอ เออ แล้วทำไมไม่ไปรอในออฟฟิศล่ะคะ ไม่อยากรบกวนน่ะ พี่รอตรงนี้ดีกว่า ค่ะ ต่อให้ไม่โกรธไม่เกลียดกันแล้ว ก็ใช่จะไม่รู้สึกเขินซะหน่อย หญิงสาวบอกไม่ได้เหมือนกันว่า ระหว่างเขากับเธอมีความสัมพันธ์อย่างไร เพราะตั้งแต่เจอกัน ก็ยังไม่ได้พูดคุยเป็นเรื่องเป็นราว ตอนนี้จึงทำได้เพียงอยู่ในฐานะพ่อแม่ของเจ้ามังกรน้อย และเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันก็เท่านั้น เออลินกินอะไรมาหรือยัง ยังค่ะ เออคุณล่ะคะ เรียกพี่เหมือนเดิมได้ไหมครับ ชายหนุ่มออดเสียงอ่อน ค่ะ พี่กินข้าวหรือยังคะ ยังเลย งั้นไว้กินข้าวกันก่อน เพราะลินบอกมาม่าไว้ว่าลินจะไม่กลับไปกินข้าวบ้าน ชายหนุ่มพยักหน้าก่อนแบมือขอกุญแจรถ รับขวัญส่งให้โดยไม่อิดออด หญิงสาวตั้งใจจะอ้อมไปเปิดประตูอีกด้าน แต่เขากลับไวกว่า เธอทำได้แค่พึมพำขอบคุณอย่างขัดเขิน พร้อมกับพร่ำปรามหัวใจที่ไม่รักดี ที่มันเต้นรัวแรง เหมือนสาวแรกรุ่นรักซะอย่างนั้น รถสปอร์ตสีแดงคันงาม จอดริมทางเท้า หน้าร้านบะหมี่แห่งหนึ่ง ทั้งคีแลนและรับขวัญ ต่างอมยิ้ม ครั้งหนึ่งทั้งสองเคยได้มากินกับสรัน พี่จำได้ว่าบะหมี่เจ้าที่เราไปกินอยู่แถวตรงข้ามกับโรงแรมอะไรสักอย่าง ใช่ค่ะ ตอนนั้นพี่รันเป็นคนเลือกร้าน แต่ร้านเนี้ยน้ำซุปรสชาติดีกว่า ยังจำรสชาติของร้านนั้นได้เหรอคะ จำได้สิ จำได้ทุกอย่าง จำอะไรคะ ที่ว่าไม่ลืมสักอย่าง ถามออกไปแล้วหญิงสาวก็ต้องเม้มปาก เธอจะไปซักไซ้ทำไมนะ เดี๋ยวเขาก็หาว่าอยากรู้เกินไป จำทุกอย่างที่เคยทำกับหลินได้ หืม หมายถึงอะไรคะ แก้มสาวร้อนเผาเธอไม่ได้ทะลึ่งนะแต่หัวมันไปเอง ขอจำอะไรที่เคยทำกับเธอได้งั้นหรอ หมายถึงสถานที่อาหารแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับ ตอนที่เอรันยังอยู่ เคยไปไหนด้วยกันพี่ก็จำได้หมด อ๋อค่ะ หลินคิดว่าพี่จำอะไรได้หรอ แน่ เธอยังโล่งใจได้ไม่ทันใดเลย หญิงสาวค้อนให้คนที่จ้องตาเธอเป็นประกาย ที่เขากำลังจะล้อเธอใช่ไหม ก็หมายถึงเรื่องเดียวกันนี่ละค่ะ งั้นก็ต้องมีเรื่องที่ไร่ด้วยสิ พี่คีหลินเปล่าคิด เอ้า ไม่ได้คิดแล้วทำไมหน้าแดง จะกินก็กินไปเลยค่ะ ไม่ต้องมาหาเรื่องหลิน หญิงสาวว่าพางคอน หาเรื่องที่ไหน แค่อยากคุยด้วย คุยเรื่องอื่นสิคะ ต่อจากเนี้ยพี่คุยกับหลินบ่อยๆได้ใช่ไหม สาวที่เพิ่งกินบะหมี่ไปได้สองคำ ขึงตาดุใส่เขา เธอหิว อย่ามาชวนคุยให้เขินจนกินไม่ลงอีก หลินหิว พี่ให้เวลาหลินกินอิ่มหน่อยเถอะค่ะ คีแลนพยักหน้าหงึกหงึกพร้อมกับยิ้มกว้าง ท่าทางดีอกดีใจเกินหน้าเกินตาของเขา ทำให้หญิงสาวรู้สึกหมั่นไส้ขึ้นมา งั้นไว้คุยกันทีหลัง แต่เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วอ่ะ พี่ขอขึ้นไปส่งลูกนอนด้วยนะครับ ป่านเนี้ยลูกคงจะนอนแล้วล่ะค่ะ รอเจอพรุ่งนี้เลยดีกว่า ไปราตรีสวัสดิ์แป๊บเดียวก็ได้ครับ ช่วงนี้งานยุ่งมาก หลินเองก็เหมือนกันใช่ไหม ช่วงเปิดใหม่ๆก็จะยุ่งเป็นธรรมดาค่ะ หลินเพิ่งคุยกับถิงถิงว่าเดือนหน้างานน่าจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น อืม ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยก็บอก รับขวัญขอบคุณเขา แต่จึงก้มหน้าก้มตากิน แหม ชวนมาหาของกินหรือชวนมาคุยก็ไม่รู้ สองหนุ่มสาวขับรถถึงบ้านตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน นั่นเพราะคีแลนชวนแวะร้านนมสดที่อยู่ติดกัน เขาอ้างว่าไม่ได้กินนมร้อนกับขนมปังมานานแล้ว แถมยังบอกอีกว่าเมื่อก่อนเธอก็เคยรบเร้าขอให้เขาพาไปกินบ่อยๆ การได้กินมื้อค่ำกับเขายังร้านข้างทาง ไปกินนมสดนมร้อน กับขนมปังนมเนย ทำให้เธอคิดถึงความทรงจำในอดีตไม่ได้ เธอยังจำได้ดีว่าตื่นเต้นแค่ไหน ตอนที่เขาพามา พี่รันยังเคยแซวว่าตาเธอเป็นประกายระยิบระยับ ซึ่งเธอในตอนนั้นก็ได้แต่ขัดเขิน มังกรเออนอนห้องแม่นะคะ หญิงสาวบอกขณะที่เดินนำเขาขึ้นบันได ห้องลูกชายอยู่ติดกับห้องของเธอ โดยมีประตูเชื่อมต่อกัน ถึงส่วนห้องของแม่ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม นอนทุกคืนไหม ไม่ค่ะ ถ้าหลินนะไม่ยุ่ง แล้วก็กลับบ้านก่อนหนึ่งทุ่ม ลูกก็จะนอนกับหลินค่ะ สาวที่ติดลูกบอกเสียงอ่อย บางทีก็อยากจะมีเงินสักแสนล้านเหมือนกันนะ เธอจะอยู่เลี้ยงลูกสักห้าหกปี พอลูกเข้าโรงเรียนแล้ว คอยหาธุรกิจเล็กๆทำ แต่นั่นก็เป็นเพียงความคิด ตัดภาพมาที่ความเป็นจริง ต่อให้มีทรัพย์สมบัติเยอะแค่ไหนก็ต้องหาเพิ่ม เพราะค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นทุกวัน ขืนเอาแต่ใช้เงินเก่าเงินเก็บ สักวันก็ต้องหมด ไม่เคยคิดอยากจะเลี้ยงลูกให้โตก่อนแล้วค่อยทำงานหรอครับ ชายหนุ่มไม่ได้ตำหนิเธอแต่อย่างใด หากแต่เห็นสีหน้าของเธอแล้วจึงเอ่ยถาม คิดเหมือนกันค่ะ แต่พอหลินไปเล่าว่าอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองแล้ว ถิงถิงดันเอออสนับสนุน ก็ดันมีไฟอยากทำธุรกิจขึ้นมา ตัดเรื่องคิดถึงลูกออก ถึงจะทำงานเหนื่อยหน่อยแต่หลินก็สนุกแล้วก็ภูมิใจนะคะ หลินเก่งแต่อย่าหักโหมเกินไป ค่ะค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้พักทั้งวันแล้ว เธอเบาเสียงลงตอนค่อยๆเปิดประตูห้องนอนผู้เป็นแม่ ไฟสีเหลืองนวลข้างเตียง ทำให้เห็นผู้เป็นยาย นอนชิดริมเตียง ติดกับเตียงของหลานชายซึ่งมีข้อกั้น ชัยหงรู้สึกตัวตื่น จึงลุกขึ้นนั่ง ส่งยิ้มให้กับพ่อและแม่ของเจ้ามังกรน้อย เพิ่งหลับ ฮะ เพิ่งหลับเหรอคะ อืม วันนี้งอแงมาก ใครอุ้มก็ไม่เอาเลย ขนาดย่าเข้ามาช่วยดูนะ โธ่ แล้วทำไมมาไม่โทรบอกหลินคะ ม้าเนี่ยไม่อยากกวนเวลาทำงานของหลิน ประเดี๋ยวจะหนีงานมา แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานชดเชยอีก คนเป็นแม่ว่าอย่างห่วงใย ช่วงนี้ลูกสาวทำงานหนักเหลือเกิน บางทีหล่อนก็อยากให้ลูกมาเลี้ยงหลานอยู่บ้านเป็นเพื่อนกัน เงินทองที่มีอยู่ตอนนี้ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดแล้ว ถึงจะคิดอย่างนั้น พอลูกอยากทำอะไรหล่อนก็ไม่เคยขาด รับขวัญเป็นคนรักความก้าวหน้า และรู้คุณค่าของตัวเอง เออ งั้นหลินพาลูกไปนอนด้วยดีไหมคะ มาจะได้พัก ชัยหงกำลังจะปฏิเสธ หากแต่เหลือไปเห็นสีหน้าคาดหวังของลูกเขยเสียก่อน หลินจะไม่เหนื่อยเหรอลูก โธ่ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ มังกรตื่นมากินนมแล้วก็นอนต่อ มาพักเถอะนะคะ งั้นเดี๋ยวมาจะไปรับมังกรแต่เช้า หลินจะได้นอนตื่นสายหน่อย ตกลงกันแล้วหญิงสาวจึงให้คีแลนอุ้มลูกกลับไปที่ห้องโดยเธอถือบรรดาขวดนมตามไปติดๆส่วนชัยหงที่แกล้งหาวตอนนี้กำลังส่งข้อความหาดาหวันอัปเดตความสัมพันธ์ที่คืบหน้าของรับขวัญกับคีแลน วางลูกไว้บนเตียงหลินได้เลยนะคะวันนี้หลินจะให้ลูกนอนด้วย เตียงขนาดคิงไซส์ของสองแม่ลูกนอนด้วยกันยังเหลือพื้นที่อีกเหลือเฟือหญิงสาวใช้ผ้าห่มกับหมอนข้างกั้นขอบด้านข้างเอาไว้กันเจ้ามังกรน้อยนอนดิ้นซึ่งลูกก็ไม่ค่อยดิ้นสักเท่าไหร่คีแลนอุ้มลูกไปส่งที่เตียงเสร็จแล้วแต่ยังไม่ยอมลุกไปไหนรับขวัญเห็นอย่างนั้นจึงขอตัวไปอาบน้ำถือโอกาสให้เขานั่งเฝ้าลูกให้เสียเลยแต่พอเธอออกมากลายเป็นว่าเขาเอนตัวนอนหลับอยู่ข้างๆลูกเสียแล้ว หญิงสาวได้แต่ยืนกอดอกเม้มปากแน่นด้วยความชั่งใจว่าจะปลุกเขาดีไหมหรือถ้ายอมให้เขานอนกับลูกนั่นมันไม่ได้แปลว่าเธอจะต้องนอนกับเขาด้วยหรอกหรือ พี่คีเออพี่คีคะ ไม่ใช่ว่านอนกับเขาไม่ได้แต่ทนให้เขานอนโดยที่ไม่อาบน้ำไม่ได้ต่างหากล่ะเขาทำงานมาทั้งวันมันก็ต้องมีเหนอะหนะบ้างล่ะ อืมเออขอโทษนะครับพี่เผลอหลับไปน่ะ ท่าทางของเขาทำให้เธอต่อว่าไม่ลงโดยไม่รู้ความจริงว่าคีแลนแกล้งหลับเพื่อเขาอาจจะได้นอนกับลูกเมียแบบฟลุกๆกลับไปอาบน้ำนอนค่ะ นอนกับหลิงกับลูกไม่ได้หรอคะ ออดสักหน่อยเผื่อเธอจะใจอ่อน หญิงสาวเบิดตากว้างไม่คาดคิดว่าเขาจะกล้าขอตรงๆ เอิดไว้คราวหน้าก็ได้ครับ เห็นท่าทางตกใจของเธอแล้วเขาก็ไม่อยากฝืนทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราเข้ากับเธอตอนนี้เหมือนเรากำลังเริ่มต้นกันใหม่ถ้ามันต้องเริ่มจากศูนย์เขาก็ยอมให้เริ่มตรงไหนเขาก็ยอมทั้งนั้นขอเพียงเธอให้โอกาสให้เขาได้ดูแลเธอกับลูกพี่กลับก่อนนะครับ ชายหนุ่มโน้มตัวไปหอมหน้าผากลูกชายและลุกเดินออกไปจากห้องโดยไม่อิดออด ฝันดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับอย่าลืมฝันถึงพี่ด้วยฝันน้อยๆฝันนานๆทุกวันเลยนะครับ คำพูดทิ้งท้ายที่ลิเกลิเกทำให้หญิงสาวหลุดขำช่างเป็นประโยคบอกฝันดีที่ลิเกสมกับชื่อจริงๆกระนั้นก็ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงเชียวละ ฝันน้อยๆฝันนานๆพูดอะไรไม่ได้เขามีแต่รักน้อยๆรักนานๆเหอะ ไออุ่นที่กำลังโอบรัดหัวใจถูกความทรงจำหนึ่งขับไล่ออกไป ไม่ได้รักและไม่เคยคิดจะรัก ช่วงเนี้ยงานยุ่งมากเลยเหรอลูก ดาหวันที่ไม่กินมื้อเช้าด้วยเอ่ยถามลูกสะใภ้พอเด็กๆไม่ทะเลาะกันคนเป็นแม่อย่างหล่อนก็มีความหวังขึ้นมาอีกเป็นพลเกวียน เปิดใหม่ก็เป็นแบบนี้ละค่ะแม่เดือนหน้าคงจะเข้าที่เข้าทางกว่านี้ แม่นะไม่อยากให้หลินทำงานหนักกลัวจะไม่สบายไปซะก่อน สัปดาห์ที่ผ่านมายุ่งจริงค่ะแต่มันก็สนุกดีนะคะที่ไม่ดีก็คือเอาแต่คิดถึงเจ้ามังกรตัวน้อย ต่อให้มาม่ากับแม่หวานส่งรูปเข้ากลุ่มให้เธอดูทั้งวัน เธอก็ยังคิดถึงแต่ลูกชายอยู่ดี ก็คนเคยอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอไม่ได้เห็นหน้าลูกตลอดเวลา เธอเลยรู้สึกแปลกๆ กระนั้นก็ให้กำลังใจตัวเองว่า อีกเดี๋ยวคงจะชิน เพราะงานก็สำคัญเหมือนกัน มันคือสิ่งที่เธออยากทำมาตลอด แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ งั้นก็กินเยอะๆหน่อย ถ้าวันไหนเลิกดึกน่ะก็ให้พี่เขาไปรับนะลูก พอรู้ว่าทั้งสองคนกลับบ้านพร้อมกัน ดาหวันก็ไม่ลืมหาโอกาสให้ลูกชาย ได้สานสัมพันธ์กับแม่ของลูก รับขวัญมองไปทางคนที่มาหาลูกแต่เช้า กลายเป็นว่าเขานี่ล่ะที่เข้าไปรับลูก ส่วนเธอง่วงเกินกว่าจะไต่ถามว่าทำไมถึงมาเช้านัก ต้องโทษเขานั่นแหละที่ทำให้เธอนอนไม่หลับ ความรู้สึกหลากหลายที่ประเดประดังเข้ามาทำให้เธอนอนไม่หลับ กว่าจะหลับได้ก็เกือบเช้า ฮีมากินข้าวกับน้องเถอะลูก ดาหวันเรียกลูกชายที่กำลังเล่นกับลูกอยู่ กินก่อนได้เลยครับ ผมเล่นกับตาหนูก่อน ทุกคนต่างอมยิ้ม ไม่ได้ยินคีแลนเรียกเจ้ามังกรน้อยว่าตาหนู เมื่อก่อน ดาหวันกับคริสก็เคยเรียกลูกชายแบบนี้เหมือนกัน แต่พอเจ้าตัวโตขึ้นมา ก็ทำท่าไม่พอใจ พร้อมสั่งห้ามไม่ให้เรียกแบบนี้อีก มากินข้าวก่อนเถอะ เดี๋ยววันนี้ได้เล่นกันทั้งวัน พวกแม่น่ะจะไปซื้อของ ดาหวันหันไปยิ้มให้กับคนที่นัดแนะกันไว้ ตอนนี้ทุกคนพร้อมใจกันเรียกชายหงว่าลี่ เพราะเรียกง่าย อีกอย่างพวกมีทรัพย์กับจาขอบออกปากว่าเรียกจนชินสละ เจ้าตัวจึงบอกว่าเรียกลี่ก็ดีเหมือนกัน ไปซื้อของกันที่ไหนคะ รับขวัญที่เกิดมีธุระปุบปับเอ่ยถาม เธอยังไม่ได้บอกใครเลยว่าจะออกไปข้างนอกสักเดียว ไปห้างแถวนี้จ้ะ กะว่าจะซื้อของให้เจ้ามังกรน้อยแล้วก็เดินซื้อของตัวเองซะหน่อย อ๋อค่ะงั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหลินกับพี่คีดูแลลูกเอง คีแลนหันมายิ้มขอบคุณหญิงสาวที่ยอมให้เขาอยู่ดูแลลูกด้วย ดังนั้นราวๆสิบโมงเช้า บ้านทั้งบ้านจึงเหลือแค่สามคนพ่อแม่ลูก เนื่องจากซูเมยลางานหนึ่งสัปดาห์ เพื่อพาครอบครัวที่เดินทางมาจากฮ่องกงไปเที่ยวทะเลที่ภูเก็ต เออ หลินขอไปธุระข้างนอกสักแป๊บได้ไหมคะ พอลูกหลับ หญิงสาวจึงบอกเขา มาม่าไม่อยู่ก็ดีเหมือนกัน เธอไม่อยากให้ท่านคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องที่เธอกำลังจะไปทำ หลินจะไปไหนครับ ไปธุระนิดหน่อยนะคะ เป็นเรื่องที่บอกพี่ไม่ได้หรอ น้ำเสียงทอดอ่อนของเขาทำให้เธอรู้สึกผิดเฉยเลย จริงๆก็ไม่ใช่ความลับอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าตั้งใจจะไปทำก่อนแล้วค่อยมาบอกทีหลัง งั้นบอกพี่เลยได้ไหมครับ ว่าจะไปไหนไปทำอะไร ไปหาพี่ฤทธิ์ค่ะ ไปหาฤทธิ์คีแลนทวน ค่ะหลินให้ถิงถิงส่งคนไปสืบหาที่อยู่พี่ฤทธิ์ให้เพิ่งได้มาเมื่อวาน คือว่าพี่ฤทธิ์อยู่ไม่ไกลจากที่นี่หลินเลยว่าจะไปพบซะหน่อย หลินจะไปหามันทำไม เรื่องระหว่างเขากับรับขวัญจบลงแล้ว ต่างฝ่ายต่างรู้แล้วว่าไม่มีใครผิด แต่กับไอ้ฤทธิ์มันอีกเรื่องหนึ่ง ชายหนุ่มไม่ให้อภัยมันง่ายๆอย่างแน่นอน หลินมีเรื่องต้องคุยกับเขานิดหน่อยนะคะ บอกพี่ไม่ได้หรอ ไม่ใช่ว่าบอกไม่ได้ แค่ให้หลินไปเจอพี่ฤทธิ์ก่อนแล้ว ค่อยกลับมาเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ไม่ได้ ถ้าจะไปก็ไปด้วยกัน เวลาต่อมาพ่อแม่ลูกที่ควรจะอยู่บ้านในวันอาทิตย์ ก็ขึ้นมานั่งอยู่บนรถคันเดียวกัน โดยมีคีแลนเป็นคนขับ ส่วนรับขวัญนั่งอยู่ตอนหลังกับลูก ซึ่งหลับปุ๋ยอยู่ในคาร์ซีท เขาไม่ยอมให้เธอมาคนเดียว แต่รับปากว่าจะรออยู่ในรถกับลูก ตอนไปถึงหน้าบ้านเช่าแห่งหนึ่ง รับขวัญพบว่าคนที่จะเข้าไปเจอสริตไม่ได้มีแค่เธอคนเดียว ไงจ๊ะ มีทรัพย์ทักทายหญิงสาว มึงเข้าไปกับหลิน เดี๋ยวกูกับลูกจะรออยู่ตรงนี้ เออเออ ไว้ใจได้ เดี๋ยวกูดูแลหลินเอง รับขวัญหันไปค้อนให้กับคนขี้ห่วง เธอก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขาเออออง่ายจัง หญิงสาวเดินไปกดกริ่งหน้าบ้าน โดยมีมีทรัพย์ยืนอยู่ด้านหลัง ไม่นานคนในบ้านก็ออกมาเปิดประตู สริตเห็นเธอทีแรกก็ได้แต่อึ้ง ก่อนประกายตาจะฉาบไปด้วยความรู้สึกผิด เออหลินมาทำไม มาเยี่ยมพี่ฤทธิ์ค่ะ สบายดีไหมคะ ก็ตามอัตภาพน่ะ ชายหนุ่มที่เก็บข้าวของออกจากบ้านและเพิ่งได้งานใหม่บอกเสียงเศร้า เขาทนอยู่ในบ้านที่พ่อแม่ทะเลาะกันไม่ได้ จนป่านนี้พวกท่านก็ยังโทษกันไปโทษกันมา ไม่เชิญเข้าบ้านเลยเหรอคะ ถ้าไม่รังเกียจก็เข้ามาสิ เจ้าของบ้านเปิดประตูให้แขก ก็จะหันหลังเดินนำเข้าไปก่อน สองหนุ่มสาวนั่งรอที่โซฟาในห้องโถง ในขณะที่สริตไปนำน้ำมาเสิร์ฟ ไม่ต้องกินน้ำนะ มีทรัพย์ที่ไม่ไว้วางใจสริตกระซิบบอกรับขวัญ ตอนคีแลนโทรศัพท์ไปขอให้เขามาเจอสริตเป็นเพื่อนเธอ เขายังอดแปลกใจไม่ได้ว่าพี่น้องไม่จริงคู่เนี้ยเขามีเรื่องอะไรจะต้องเคลียร์กันอีก คิดมากไปไหมคะ การไว้ก่อนพลาดมาอีกทีเอาพี่ตายข้าที่ดูแลเมียมันไม่ดี ใครเป็นเมียเขา มีลูกกันขนาดเนี้ยไม่ใช่ผัวเมียแล้วพวกเธอนอนมองตาเฉยๆ ก็มีลูกเหรอ พี่แสนหลินไม่พูดด้วยแล้ว อุ้ยแค่นี้ต้องอายด้วย ว่าแต่จะแต่งกันเมื่อไหร่ พี่แสนหลินไม่เคยบอกว่าจะแต่งกับเขา อืม ใจอ่อนสักทีเถอะ พี่อยากให้หลานอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก หลินไม่ได้ใจแข็งหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดพี่คีแล้วด้วย มีทรัพย์ทำเพียงพยักหน้า พอสริตเดินถือแก้วน้ำออกมาพอดี รับขวัญรับน้ำพร้อมกับขอบคุณ ส่วนมีทรัพย์ไม่รับแล้วก็ไม่พูดอะไร เจ้าของบ้านจึงวางแก้วลงกับโต๊ะกลางหน้าโซฟา หลินมีธุระอะไรกับพี่หรือว่าอยากจะมาด่าพี่ เปล่าซะหน่อยหลินแค่อยากรู้ว่าพี่เป็นอยู่ยังไง หญิงสาวมองไปรอบๆบ้านหลังเล็กเขาเกิดมาบนกองเงินกองทองและต้องมาอยู่แบบนี้ก็คงจะลำบากไม่น้อยจากคนที่มีเงินเดือนเป็นล้านหรือไม่ต้องทำงานต้องมาทำงานได้เงินเดือนเดือนละสองหมื่นกว่าบาทเพราะตอนนี้เลิศธนสินทรัพย์ได้ขายกิจการเป็นที่เรียบร้อยสัตยาย้ายไปอยู่จังหวัดหนึ่งในภาคเหนือบ้านหลังนั้นมีเพียงวิไลกับคนดูแลก็เท่านั้น พี่สบายดีแต่ลินมาก็ดีเหมือนกันพี่อยากจะขอโทษลินขอโทษที่พี่เคยทำเพิกเฉยไม่แก้ต่างไม่ปกป้องเลยตอนที่ลินถูกเข้าใจผิดสริตเคยเข้าใจว่ารับขวัญเป็นคนเอาน้ำแก้วนั้นไปให้สรันพอพี่ชายตายเธอจะไม่กล้าบอกเขาไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วเป็นแม่ของเขาต่างหากที่ทำแบบนั้น เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันแล้วไปเถอะค่ะ มันคงเป็นความรู้สึกบาดในใจพี่ไปตลอดชีวิตหลินเองก็เหมือนกันยังไงพวกเราก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะ อืม พี่กำลังพยายามอยู่ คนที่เดินออกจากบ้านตัวเปล่ายิ้มเขาไม่เสียใจเลยกระทั่งได้มาเจอรับขวัญบางทีเขาควรจะขอเงินพ่อมาสักก้อนเขาจะนำมันมามอบให้กับน้อง งั้นหลินขอสนับสนุนความพยายามของพี่ได้ไหมคะ หญิงสาวหยิบเช็คเงินสดออกจากกระเป๋าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่สัตยาให้อรดีนำมามอบให้เธอในวันนี้เธอจึงอยากมอบมันให้สริตเพื่อเป็นทุนในการทำธุรกิจเขาเป็นคนมีความสามารถอย่างไรเสียก็ทำให้เงินก้อนนี้งอกเงยขึ้นมาได้อย่างแน่นอนที่ทำแบบนี้ส่วนหนึ่งเป็นความต้องการของตัวเองอีกส่วนเพราะคิดเผื่อพี่ชายที่จากไปถ้าพี่รันอยู่ก็คงไม่อยากให้พี่ฤทธิ์ลำบาก เออเงินเงินนี่ พ่อพี่ให้หลิน หญิงสาวอ้างไปแบบนั้นเพราะกลัวสริตไม่ยอมรับเงินก้อนนี้ขืนบอกไปว่าเป็นเงินที่แม่เขาริบไปจากเธอและพ่อเขาคืนให้ทีหลังรับรองเลยว่าเจ้าตัวจะต้องไม่ยอมรับ รับไปเถอะนะคะพี่ฤทธิ์เอาไปทำทุนหลินเชื่อว่าพี่รันคงไม่อยากให้พี่ฤทธิ์ลำบาก ขอบคุณนะหลินแต่พี่รับไม่ได้จริงๆพี่อยากย้ำอีกครั้งว่าพี่รู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น หลินเชื่อที่พี่พูดค่ะพี่ฤทธิ์เองก็ช่วยหลินตั้งหลายครั้ง ตอนที่เธอถูกหลอกเข้าไปในผับครั้งแรกก็ได้สริตนี่แหละที่เป็นคนช่วยให้พ้นจากคนชั่วจากนั้นก็ยังมีสองสามครั้งที่เธอถูกเพื่อนหลอกมอมเหล้าและเพื่อนกลุ่มนั้นเองที่วิไลเป็นคนคัดสรรมาให้เธอคบหา มันเป็นหน้าที่ของพี่น่ะ ถ้าอย่างนั้นนะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของน้องค่ะถ้าเห็นหลินเป็นน้องก็รับเงินก้อนนี้ไว้เถอะนะคะตอนนี้หลินกับมาม่าไม่ได้ขัดสนอะไร หลินมีความสุขดีใช่ไหมสริตถามทั้งน้ำตาเรื่องราวของรับขวัญทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองโชคดีกว่าเธอมาก หลินมีความสุขมากค่ะหลานของพี่ฤทธิ์กำลังน่ารักเลยนะคะถ้าพี่ว่าง มีซับกระแอมขัดขึ้น ดีแล้ว พี่ขอให้หลินมีความสุขอย่างนี้ตลอดไปนะ แต่งงานกับคีเมื่อไหร่ก็ส่งข่าวให้พี่ด้วย พี่จะส่งของขวัญไปให้ <coughs> เสียงกระแอมดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ได้ค่ะ งั้นพี่รีบรับเงินก้อนนี้นะคะ คนเป็นพี่รับเช็คเงินสดมาถือไว้ พร้อมกับกล่าวขอบคุณน้องสาวอย่างจริงใจ เขามันเป็นคนเลว ที่ทำให้ชีวิตเธอมีเรื่องด่างพร้อย รวมถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่ชายตาย ขอบคุณนะหลิน ต่อจากเนี้ยถ้าหลินมีอะไรพี่ช่วยก็บอกพี่ได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสลักรักไว้เพียงเรานะคะ อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะคะ ตอนนี้พี่คีก็เดินหน้าง้อเมียเต็มกำลังสูบนะคะอ๋อหลินหลินจะใจอ่อนเมื่อไรนะหลินหลินจะใจอ่อนกี่โมงนะคะ ตอนนี้เอ่อพี่คีเขาก็นะ หลงเมียรักเมียรักลูกเต็มที่แล้วนะจ๊ะ นะก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยคู่นี้ด้วยนะจ๊ะว่าจะดีกันเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ ฝากซีรีส์สลักรักไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นเรื่องของ อ่าใครเอ่ย ฉันว่าพวกเธอต้องเดาได้นะคะว่า ซีรีส์ต่อไปจะเป็นเรื่องของใครนะคะ ก็กลุ่มสามหนุ่มนั่นแหละค่ะ แอดออมชอบเป็นพิเศษก็ รู้ไหมว่าใครเอ่ยให้ทายนะคะ แอดออมชอบพี่มะกอกค่ะ พี่มะกอกน่ารักสุดเลยค่ะเรื่องนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝาก ไปเอ่อโหลดกันด้วยนะคะที่เว็บเมพนะคะ ตอนนี้ก็ ถ้ามีวางแล้วก็จะเป็นเรื่องสลักรักไว้เพียงเราที่กำลังเอามาอ่านให้แฟนๆในช่อง Kummukbook ได้ฟังกันนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณคนฟังทุกคนมากค่ะ แล้วพบกันใหม่กับ อี พี หน้าค่ะ